กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบิวตี้นายนะฮะช่วงนี้ก็เทศกาลปีใหม่นะครับ หลายๆคนก็น่าจะเดินทางกลับบ้านนะครับ หรือหลายคนก็อาจจะกำลังแต่งบ้านนะครับต้อนรับปีใหม่อะไรเงี้ย วันนี้ผมก็เลยจะมาตกแต่งบ้านเหมือนกันครับ ก็โดยการที่ใช้ไฟราวนะครับ แล้วก็มีธงราวอ่าก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแต่งเสร็จแล้วมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผมจะทำการแต่งนะครับ ก็จะเอาไฟมาติดแล้วก็เอาธงราวมาติดนะฮะก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าก่อนแต่งกับหลังแต่งมันจะเป็นยังไงนะครับ
ขั้นตอนแรกผมก็เริ่มจากการนำเชือกนะครับ มาพาดไปตามต้นมังคุดนะครับ ตรงนี้ผมก็เอาเชือกนะครับพาดไม้ไผ่นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้หาเสาที่มั่นคงกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นแป๊บเหล็กหรือว่าไม้ที่แข็งแรงกว่านี้นะครับ ต่อมาเราก็นำไฟนะครับมาร้อยเข้ากับเชือกนะครับ โดยอันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นหนวดกุ้งในการรัดนะครับ เพราะผมคิดว่ามันก็น่าจะแข็งแรง แล้วก็สะดวกในการติดนะครับ ไฟนี้ผมก็ซื้อมาในราคาเมตรละ แปดสิบ บาทนะครับ รวมหลอด หนึ่ง เมตรมี สาม หลอดนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ หรือใน Shopee Lazada ก็มีนะครับ แล้วแต่เลือกซื้อนะครับ
ผมก็จะใช้หนวดกุ้งนะครับในการรัด เพราะผมว่าถ้าเอาสายไฟพาดเลยครับ มันจะเป็นแบบเนี้ย สายมันจะหลุด เพราะคราวที่แล้วผมเอาพาด มันก็ผิดพลาดที่ผมเองครับ ผมเอาพาดเลย เอาไม่ได้ใช้เชือกดึงอะไรเงี้ย มันก็จะหลุดแบบนี้ครับ นานๆไปผมก็คิดว่า สายน่าจะขาดนะ ก็ขอให้ทุกคนดูดีๆด้วยนะครับ
ผมก็ไล่ติดไปจนครบทุกหลอดนะครับ แต่อันนี้แล้วแต่นะครับว่าทุกคนจะติดทุกหลอดหรือว่าเว้นหลอดเว้นหลอดก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ พอดีเมื่อวานมืดครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูครับ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาธงมาติดนะครับธงราว ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ธงนี้ผมก็ซื้อมาในราคาม้วนละเจ็ดสิบบาทครับหนึ่งม้วนยาวประมาณสิบเมตรนะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับตามร้านเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ไปซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนมันก็มีนะ ก็ต้องลองไปเลือกดูครับ มันมีแบบคละสีแล้วก็มีเป็นสองสีสีเดียวอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ชอบนะครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มันก็ทำให้ดูอบอุ่นขึ้นนะครับ คือเหมือนเป็นมุมครอบครัวอะไรเงี้ย ก็เทศกาลปีใหม่นะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรต่อ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ก่อนไปผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปแบบนี้นะครับ ออกมา เรื่อยๆนะครับ บาย